สวัสดีค่ะ พี่เกดนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อแตกต่างระหว่างเซรามิกวีเนียร์กับการทำวีเนียร์แบบฉีด หรือว่าคอมโพสิตเรซินนะคะ พี่เกดจะให้ดูว่าแตกต่างกันยังไงนะคะเซรามิกวีเนียร์ก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นเซรามิกนี่นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นตัวเซรามิกแบบนี้ มีความขาว มีความใส ตัวคอมโพสิตเรซินหรือว่าวีเนียร์แบบฉีด เรามีอยู่ 2 ชนิดนะคะ ที่เราใช้งานกัน ตัวนี้ที่เราใช้งานกันปกติสำหรับอุดฟันสำหรับเติมช่องฟันสำหรับการทำฟันที่ สมัยก่อนที่เราใช้แบบนี้ในการแปะฟันเป็นซี่ๆ แล้วแบบใหม่ก็คือที่เราใช้ณปัจจุบันนี้ก็คือ วีเนียร์แบบฉีดอย่างนี้นะคะทำไมถึงเรียกแบบฉีด เพราะมันฉีดออกมาจากปลายหลอดแบบนี้นะคะ ในการทำคอมโพสิตเรซินตัวนี้เราใช้อุดฟันนะคะ แบบนี้ค่ะ ข้อแตกต่างของเขาถ้าเกิดพี่เกดจะให้เปรียบนะคะ ตัวเซรามิกก็เหมือนแก้วเซรามิก ตัวคอมโพสิตเรซินวีเนียร์แบบฉีด พี่เกดเปรียบเหมือนตัวพลาสติกนะคะ อันที่หนึ่งที่แตกต่างกันชัดเจนก็คือเรื่องราคาเซรามิกวีเนียร์มีราคาสูงกว่าตัวคอมโพสิตเรซินหรือแบบฉีดแน่นอนค่ะ อันที่สองเรื่องความแข็งแรงทนทาน เซรามิกก็คือเนื้อเซรามิก แข็งแรงกว่าทนทานกว่านะคะ อันนี้พลาสติกคอมโพสิตเรซินก็จะแข็งแรงสู้ตัวเซรามิกไม่ได้ อันที่ 3 สี จะเปลี่ยนไหม ตัวเซรามิกวีเนียร์แบบนี้สีไม่เปลี่ยนแน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะทานชากาแฟ หรือทานอาหารมีสี ด้วยความที่เนื้อเขาเป็นเนื้อเซรามิก สีจะไม่ติดนะคะ สีจะไม่ติดเนื้อเซรามิก แต่ว่า ตัวคอมโพสิตเรซินหรือว่าวีเนียร์แบบฉีด อายุการใช้งานเขาก็มีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้งานนานๆไป ทานชากาแฟ ทานอาหารมีสี 3-5 ปีนะคะ มันไม่ได้ติดในวัน 2 วันนะคะ 3-5 ปี สีอาจจะเปลี่ยนได้เพราะว่า ด้วยเนื้อของตัวพลาสติกเขาดูดสีนะคะ อาจจะมีคราบแบบนี้ได้นะคะ อันนี้คือพี่เกดยกตัวอย่างให้ดูว่า เซรามิกวีเนียร์เปรียบเหมือนแก้วกาแฟ คอมโพสิตเรซินเปรียบเหมือนตัวพลาสติก ถ้าพี่เกดทานกาแฟด้วยแก้วนี้ในระยะเวลาเท่ากันคือ 3 ปีขึ้นไป หม้อต้มกาแฟหม้อนี้ต้ม 3 ปีขึ้นไปเหมือนกัน ข้อแตกต่างของตัวเนื้อ เขาก็อาจจะมีการดูดสีสีติดได้ในเนื้อของ composite resin หรือว่าวีเนียร์แบบฉีดนะคะ ข้อที่อีกอันนึงที่ ความมันวาวของตัวเซรามิกวีเนียร์ก็จะมันวาวกว่า ก็จะใสกว่า ตัวแบบฉีดด้วยที่เนื้อของเขา มาเป็นแบบนี้ เขาก็จะมีการขัดลงแว็กซ์เหมือนตัวเซรามิกทุกอย่างหลังทำนะคะ แต่ความมันวาวก็จะสู้ตัวเซรามิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าตัดสินใจทำวีเนียร์พี่เกดอยากแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดมีงบประมาณเซรามิกดีที่สุดค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากทำแบบฉีดก็ทำได้นะคะ แต่ว่าหลังทำเสร็จแล้วดูแลเหมือนกันทุกประการค่ะ ไม่กัดของแข็ง ไม่กัดกระดูกไก่กระดูกปู ไม่แทะนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยติดต่อถามได้ใน inbox ของคลินิกนะคะ